ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อคือเก่าพี่น้องกับบ่าวเติ้นมื้อนี้บ่าวเติ้นก็บ่มีคลิปหยังหลายเนาะ มื้อนี้บ่าวเติ้นก็ เฮ็ด ตำบักถั่วปิ้ง ปิ้งปลาข่อพี่น้องนี่ปิ้งปลาข่อเรา เนาะ ปิ้งปลาข่อตำบักถั่วแล้วก็ป่นกบเนาะแล้วก็หน่อไม้เนาะพี่น้องอาหารบ้านๆเรามื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวเติ้นก็สิมากินกันเลยพี่น้อง แซ่บบ่มื้อนี้ อาหารบ้านนาเราเนาะ ข้าวร้อนๆพี่น้องเอ้ย มีหน่อไม้นำพี่น้อง หน่อไม้ บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง <coughs> เพราะว่า บ่าวเติ้นก็ลืมเอาสายสากมาแต่บ้านเนาะสายสากโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะ ก็เลยกำลังสิมาถ่ายมื้อ มื้อแรกเลยพี่น้องเพราะว่าสามมื้อที่บ่าวเติ้นบ่ได้ลงคลิปครับ ย่างปลาข่อเนาะพี่น้อง พอดีกินจั่งว่าปลาข่อ บ่าวเสียงนำลงไปบ่าวซ้ายเลามาให้เนาะพี่น้อง ขอบใจเพิ่นหลายๆมื้อบ่าวเติ้นลงเมือเนาะบ่าวเติ้นก็ว่าอยาก พอดีบ่าวซ้ายเลามาให้เนาะสอง สี่อันเนาะพี่น้อง สี่อันแบบนี้แหละ คือชาวป้อมความมาขึ้นมาบ่าวเติ้นพี่น้องเนาะ ความกินข้าวเช้าว่าเป็นไง ตำบักถั่วเนาะ คืนนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนมาเสิร์ชเนาะ ฝนตกแรงอีหลีเนาะ อยู่เถียงนี่ก็เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ได้เลย มาม่าเรา ช่วงฝนตกพี่น้องเอ้ยปลามังกรเขาเจ้าหลาย ช่วงฝนตกอยู่บ้าน
Mở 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 một con gì mà có một số gì mở mở.
เอาเติ้นก็พอดีจมอยากแน่ช่วย บ่าวชายแล้วก็เอามาให้พี่น้อง
Ừ, còn mình sắp tập.
มักแบบอย่างพี่น้องแบบที่เขาอ้างมาแล้วแล้วมาปิดมาอย่าง ครับ
ด้วยด้วยด้วยเบอร์เบอร์เบอร์ไกลไกลบ้านเบอร์
ล้นๆจังได้กินพี่น้องเลยอาหารแบบนี้ บ่ค่อยมี เอามา ผู้ดีสี่อันก็สิได้หลายมื้อเติบอยู่ดอกพี่น้องเลยปลาคอ เข้ากันดีพี่น้องเข้ากันดี ตำบักทั่ว อย่างบักขวเนาะ นี่อาหารแบบ มาเกินมากเลยเนาะพี่น้องอาหารมา แบบบ้านๆเนาะ ครบ พี่น้องนี่แซ่บเลย มากดีพี่น้องปลาคอเฮา กับปนกบ คลิปนี้กะ สิมีส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง ใครบ่เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านเฮาลาวใต้ Channel เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเติ้นเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเด้อพี่น้อง ขอขอบใจ